สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับบอกจะได้ซีครับตอนนี้มีรถตู้นะครับกับมี FC ครับมาเต็มคันรถ FC ครับนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ลานองค์ปู่แล้ว FC ครับรถตู้ FC มาแล้วครับไอสอนก็งงอยู่มองหารถตู้อยู่ไหน FC ครับต้นไม้บังมันอยู่ครับตอนนี้ครับเดี๋ยวไม่ให้มันเห็น FC ครับ <laughs> FC ครับนี่ครับเป็นรถรถตู้ FC ครับมาเต็มคันรถ FC ครับตอนนี้ครับนะครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย FC คุณนาทีนะค่อยบอกเจ้าแล้วค่อยลืมบอกเจ้า
อ้า
หักหมดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
คุณนาที พี่มาจาก
มาจากไหนแม่
จังหวัดนนทบุรีออกจากบ้าน
อ้าวบ้านเดียวบ้านเดียวกัน
ตีสี่
บ้านเดียวกันเขาอยู่บางใหญ่ครับ
ต้องเอาลุงพลมาให้พี่ถ่ายรูปด้วยหน่อยเนี่ยโชเฟอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออได้ได้เดี๋ยวมันเรียกแกให้
นะบอกว่า FC มาจากจังหวัดนนท์มาตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่
เพื่อจะมากราบไหว้องค์ปู่พอมาถึงจะบอก
สวัสดีครับสวัสดีคร
จะร้องัเพลงปู่จ๋าลูกมาแล้วนาลุงพลอุ้ยดีใจจังเลยได้มากอดไอ้หมู
บ อ่า
ฉายาเนาะสวัสดีจ้านี่
เดี๋ยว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 
ออกช่องด้วยเนี่ย ดังแล้วเนี่ย
จ้าฉายาคุณนาทีคือไอ้หมูสามชั้น
ดังแล้วดังแล้ว
ที่มาจากจังหวัดนนท์นะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่อยากจะถ่ายรูปกับลุงพลมาก
เดี๋ยวไปตามให้ครับ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ๆอยากจะมีคำพูดคำหนึ่ง
เอาเร็ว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 ออก YouTube เร็ว
นี่ครับบอกกันแล้วนี่ครับมา
พี่ พี่อยากจะมีคำพูดคำหนึ่งที่จะมาให้กับลุงพล อยากจะพูดด้วยปาก
เดี๋ยวพูดว่าอะไรพูดว่าพูดว่า
ให้ได้ยินได้หูคือพูดว่า พี่เชื่อมั่นในตัวลุงพลมาตลอด
กี่เปอร์เซ็นต์ครับกี่เปอร์เซ็นต์
ตลอดมาและตลอดไปร้อยเปอร์เซ็นล้านเปอร์เซ็นล้านล้านเปอร์เซ็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ ตั้งแต่ตีสี่พูดแต่ลุงพลลุงพลดีลุงพล
พี่เชื่อมั่นในตัวลุงพลมาตลอด
เป็นคนดีหมดเลย
ครับ
พี่ตั้งใจมาหาปู่ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพลดีใจมากๆเลยที่มาเห็นไอ้หมูสามชั้น
เอ้
ไอ้หมูสามชั้นของพี่
ย
ไอ้หมูสามชั้นของพี่ น่ารักมากเลยดูประจำเลยค่อยบอกเจ้าแล้วค่อยลืมบอกเจ้าอะไร
แล้วเนี่ย อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้ลูกชายจากองค์ปู่ปาริจิต
เออ จีดนี่ของแท้
เหมือนเหมือนเหมือนอาย่าเลยอาย่าซามูไรแม่ลูกอ่อน
ของแท้
พี่ก็ดูทุกวันเลย
ครับ
คุณอาย่าคะ คนนี้คืออวตารไร้นามนะคะ ที่กดถูกใจให้ทุกวัน
นี
ให้น้อง
่
ที่กดถูกใจให้น้องไคโตะจ้า
นี่
เออ ให้น้องไคโตะ
ตี แฟนพันธ์แท้มาครับ
FC แท้
เออ
ฟังยูทูบเบอร์ทุกวันฟังเพลงวอนปู่ปาริจิตทุกวัน
ทุกวัน
เมื่อกี้นั่งรถมาก็เปิดมาตลอดเพลงเนี้ย
เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะร้องร้องถวายลุงใช่ไหม
แม่ร้องไม่เป็นจ้ะแต่แม่รักหมูสามชั้นมาก ๆเลย
เอ๊ะ
ไอ้หนูผีมันเรียกไอ้หมูสามชั้นน่ะ ชอบชอบ แล้วก็ชอบไอ้หนูผีน่ะ
บอกไอ้หนูผีระวังโดนตีนหมูสามชั้นนะ
อะไรป่ะ ไอ้แต่แต่ไอ้บักแต่สองร้อยไอ้ไอ้แต่สองร้อยอ่าแล้วคุณนาทีเรียกมันว่า
เออ อา อาจา รย์
ไอ้หน้ากระหมอยลอยอ้า
นักร้อยหมอยอ่ะ
ไอ้หน้าก็หมอยหลอยชอบมากเลย
นี่ของแท้ FC ครับ นี่ FC ของแท้ต้องอย่างนี้
ใช่ แต่ถ้าจะให้แท้จริงไปเอาลุงพลมาให้ป้ากอดหน่อย
ครับ โอเคเดี๋ยวผมไปตามเลยแป๊บหนึ่งไปไป
จ้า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 รักลุงพลมากๆนี่ซื้อครีมหมดไปเป็นแสนละ
ไปตามคนก่อน FC ครับนะ ซื้อครีมหมดไปเป็นแสนแล้วนี่เป็นไง
ซื้อครีมหมดไปเป็นแสนแล้วซื้อจากโคตรเง่าสักหลาดญาติพี่น้องหมดเลย
อ้า วไง
แล้วแล้วแล้วเมื่อเช้านี้ก็สั่งมะขามหวานแย่อาชิด้วยจ้ะ
อ่า แน
เมื่อเช้าสั่งมะขามหวานย่าอาชิ
่
แล้วปีที่แล้วก็สั่งมะขามหวานสาวปานบ้านกกอกอะตอนที่ถูกจับไฮโลอะ
สวัสดีครับ
บ่าวโนะ
โนหลานลุง
บ่าวโนะ ป้าฟังเพลงบ่าวนุมาตลอดทางเลย
อ้าว
เพลงลุงพลคนบ้านกกฟังบ่าวนุมาตลอดเลย
โชว์ ไม่วอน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 ปู่ไวจิต
ไปฟังในช่องบ่าวนุ
เออ
นี่จะซิงเกิลใหม่จะจะอ่า
หลานลุงพล
cover
เหรอเจ้า cover เหรอบ่าวนุเสียงดีมากเลยถึงหน้าไม่หล่อแต่เสียงแต่จะร้องวอนปู่ปาริจิตให้ฟัง
ใช่ เอ้ย
แต่แต่หน้าหล่อแต่หน้าหล่อสู้ไอ้หมูสามชั้นของป้าไม่ได้นะ
อ่า เอ้ ย
คนอื่นนะว่าผมหล่อแต่แม่นะว่าผมไม่หล่อเลย
เอ อ มันอาจจะหล่อหลบในอยู่
เอ
ถ้ายังมองไม่เห็นหล่อมันหลบในอยู่
อ อันนี้เป็นแฟนมันธุ์แท้
เออแฟนพันธุ์แท้เออจันจันหอม
ของจริงรู้ทุกเรื่อง
จันหอม ป้ากดถูกใจให้อยู่บ่อยๆโอ๊ยน้องเนาะติดตามอยู่
การหอม มา นี่
ค่ะ
คนนี้เดี๋ยวฟังก่อนคนนี้ซื้อครีมลุงป้าหมดไปเป็นแสน
หมดไปเป็นแสนปีที่แล้วซื้อจากโคตรเง่าสักหลาดหมดเลย
เออ เออ
ที่เป็นแบบเป็นเซ็ตเซ็ตเนี่ยพี่สาวก็ได้น้องสาวก็ได้ตัวเองก็ได้
อืม
ก็ซื้อแล้ว
แม่แม่นี่แม่นี่ชื่ออะไร
ไหนไหนไหนอ่า
ใคร ใคร
อันนี้จำไม่ได้
ไอ้
อ่าอันนี้จำไม่ได้ ยังหล่อสู้บ่าวนุไม่ได้เลยจำไม่ได้
ได้เอ้ ว
ดำดำอย่างนี้เหรอครับหรอ
หล่อ หล่อสู้ไอ้หมูสามชั้นไม่ได้
เอ้ ว
ยังสวยสู้ยังสวยสู้พี่จันหอมไม่ได้
เอ้ว
อ่า
อันนี้ อันนี้ชิดชิดปากแปร
อ๋อชิดปากแปรโอ้อ๋อได้ยินได้ยินชื่อบ่อยๆเออเออได้ยินชื่อบ่อยๆ
โอ้ เนี่ย อันนี้ชิดปากแปร
แต่ว่า
อย่ารู้จักครับเดี๋ยวหนักใจ
ช่วยช่วยไปบอกทุกคนนะอยากถ่ายรูปกับลุงพลและช่วยไปบอกลุงพลด้วยว่า
มาจากมาจากนนทบุรี
เชื่อมั่นในตัวลุงพลมาตลอด ไม่เคยเปลี่ยนใจ
อ่า
และเสียน้ำตาให้กับลุงพลไปเนี่ยแปดโอ่งสามปี๊บ
เออ แปดองค์สามปีบ
เสียน้ำตาให้ลุงพล
แปดสามมาเนาะแม่
วันวันที่วันที่ย้ายองค์ปู่ปาริจิตมานะ
ครับแม่
ป้าร้องไห้ตั้งแต่เช้าจนองค์ปู่ครบมาครบทุกส่วนมาถึงนี่
อืม
น้ำตาไหลตลอดกลัวเกิดอุบัติเหตุกลัวจะเป็นอะไรกลัวจะอะไร ไอ้หนูผีมันบอกว่าเอาผ้ามากั้นเดี๋ยวผ้าเข้าไปในล้อเดี๋ยว
อืม
เราก็กลัวมาตลอดใช่ไหมแต่แต่พอทุกส่วนขององค์ปู่ ทุกส่วนขององค์ปู่มาถึงนะ หลับสลบเป็นตายเลย
อืม
วันนั้นน่ะเสียน้ำตาไปวันเดียวอ่ะหนึ่งองค์
หนึ่งโอ่งโอ้
แต่แต่ตั้งแต่วันที่ลุงพลโดนจับนะ เสียไปแปดโอ่งกับสามปี๊บ
โอ้โหแปดหนึ่งสามปี๊บสามแปดหนึ่งสามแปดแกให้หวยไม่ให้หวย
โอ่งสามปี๊บ จ้ะเออแปดโอ่งกับสามปี๊บเออ แล้วที่มาเนี่ยนะ จะบอกให้นะ ที่มาคราวเนี้ย เพราะได้โชคใหญ่จากองค์ปู่ปาริจิต
โอ้ อ
ตั้งแต่ที่บ้านกกอก
เออ
ได้โชคใหญ่แล้วก็บอกกับสมาชิกเอาไว้ว่า
อืม ว่า
เมื่อโควิด สถานการณ์ดีขึ้น
อ่า
จะเหมารถตู้พามากราบองค์ปู่
เป็นไงเป็นไง
ออกจากบ้านตีสี่
เป็นไง
ออกจากบ้านตีสี่เพิ่งมาถึง
นะครับ
ทัวร์ครับจำนงทัวร์
เนี่ยจ้ะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่เจอ
จำนงทัวร์นี
จำนงทัวร์นะครับ
่
ท้าย
จำนงทัวร์มาจาก
ท้ายรถนี่ครับโชเฟอร์
มาจากบ้านลาดนิยมมาสู่บ้านจำปาดง
สิบสองชั่วโมงครับขับรถมาตั้งแต่ตีสี่
เนี่ย เนี่ยแหละ
โอ้โห
เออ
ตั้งใจมาที่นี่บอกมาที่นี่ก่อนที่แรกเลยที่อื่นไม่แวะ
ตั้งใจมามากเลย แล้วก็ดีใจมากเลยที่มาเจอไอ้หมูสามชั้นเนี่ย ดีใจดีใจ เออ เพราะช่องเนี้ยจะดูประจำนะ แล้วก็ที่เขาได้ลูกชายจากองค์ปู่ปาริจิตกับอาย่าบายสตอรี่น้องไคโตะด้วย นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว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 พี่จะไปกราบองค์ปู่ก่อนนะคะ ที่ได้มา
เดี๋ยวผมไปตามคนให้ไปกลางปู่ก่อน
นะ ขอลุงพลมาถ่ายรูปและอยากจะบอกด้วยปากได้ยินด้วยหูเลยว่า
ได้ได้ครับได้ครับ
เชื่อมั่นในลุงพลมาตลอด
โหเสียงน้ำตาไหลครับสิ
นิดเดียวไม่เคยเปลี่ยนใจ ไม่เคยเชื่อเลยว่าลุงพลจะเป็นคนทำ
เนี่ยพูดมาตลอดเลยตั้งแต่ตีสี่
เสียงน้ำตาไหลสิครับ
เปิดเพลงมาตลอด เพลงเกี่ยวกับลุงพล ลุงพลสู้สู้ลุงพลคนบ้านกกอก วอนปู่ปาริจิต
น้ำตาไหลจริงเหรอ
จำปาดงองค์ปู่ปาริจิตทุกเพลงเลยค่ะ เปิดให้
ร้องไห้น้ำตาไหลสิถึงครับ
เปิดให้โชเฟอร์ได้ฟังมาตลอดเลยจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยว
เอาเอา FC มาร้องเพลงสิ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปู่จ๋าปู่จ๋าเร็ว
ปู่จ๋าปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุง
อ่า
ปู
พลไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป
่จ๋า
เนี่ย
ลูกมาแล้วนะลุงพล
นี
อ้า
ห่มู่มารผจญ
ว
เออ
ลูกหนด้วยบารม
บารมี
เอีอ
องค์ปู่ปาลิจิต
ปาลิจิต
พิชิตมวลมารไพลี
พิชิตมวลมารภัยลี
กับ
ลงติทินดิน
ตรงถิ่นดินนี้
ทีนี
นี้ขอ้บา
ขอบารมี
แล้วม
รมี
อีงค์ปู่นำทาง
องค์ปู่นำพา
เป็นไง
ลุงพลสู้สู้ลุงพลสู้สู้อ่าลุงพลสู้สู้ไปไปไปเดี๋ยวเรา.
เอ อ